ไปติดตามดูกิจกรรมในการดูแลฟื้นฟูป่าต้นน้ำนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำชี ซึ่งหล่อเลี้ยงพื้นที่ภาคอีสาน โครงการนี้ดำเนินในพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิครับโดยกองทัพภาคที่ 2 ความคืบหน้าของการดำเนินโครงการตอนนี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ภาพความร่วมแรงร่วมใจการปลูกป่าของชาวบ้านเพื่อคืนป่าต้นน้ำให้กับแม่น้ำชีของชาวบ้านตำบลท่าหินโงมที่ป่าโล่ใหญ่เขตอุทยานแห่งชาติตาดโตนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิกับกิจกรรมรวมใจคืนผืนป่าและสร้างฝายชะลอน้ำเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพุทธศักราช 2558
สิ่งแรกที่คงจะต้องนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติก็คือว่าต้องยึดนโยบายของรัฐบาลนะครับและคสช.ที่ จะต้องทำให้พื้นที่ 40% ของประเทศเป็นป่าไม้ที่มีความสมบูรณ์ใน 10 ปีข้างหน้า นอกจากนั้นคงจะต้องมาทำเป็นแนวทาง หรือในทางในการปฏิบัตินะครับ ก็ดูว่าเรื่องการที่จะหยุดยั้งการตัดไม้ทำลายป่าเราจะต้องทำยังไงบ้างจะต้องมาวางแผนร่วมกัน
ที่ผ่านมากองทัพภาคที่ 2 โดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดชัยภูมิร่วมกับสำนักบริหารพื้นที่ 7 นครราชสีมาร่วมกับจังหวัดชัยภูมิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าขอความร่วมมือชาวบ้านขอคืนผืนป่าต้นน้ำไม่น้อยกว่า 18,000 ไร่เนื่องจากเป็นป่าต้นน้ำของแม่น้ำชีมีความยาวที่สุดในประเทศไทยถึง 765 กิโลเมตรหล่อเลี้ยง 5 จังหวัดภาคอีสานอาทิชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดและจังหวัดยโสธรซึ่งนอกจากฟื้นฟูป่าต้นน้ำแล้วยังมีการสร้างฝายชะลอน้ำกักเก็บน้ำในฤดูน้ำหลากอีกด้วย ค่ะสำหรับฝายชะลอน้ำบ้านหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้นะคะเป็นฝายชะลอน้ำสำหรับกักเก็บน้ำหลากในช่วงฤดูน้ำหลากจากแม่น้ำชีค่ะเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในการลดพืชผลทางการเกษตรในช่วงภาวะฝนทิ้งช่วงค่ะ สำหรับโครงการฝายชะลอน้ำราชรัฐร่วมใจที่ตำบลหนองแวงแห่งนี้ขนาดความกว้าง 45 เมตรลึก 2.8 เมตรจะช่วยกักเก็บน้ำหลากจากลำชีตอนบนโดยสำนักงานชลประทานที่ 6 ขอนแก่นร่วมกับชาวบ้านตำบลหนองแวงอบต.หนองแวงอำเภอหนองบัวแดงสนับสนุนทุนซ่อมแซมฝายชะลอน้ำโดยไม่พึ่งงบประมาณจากภาครัฐให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำจากเดิมชุมชนได้รับประโยชน์ 11 หมู่บ้าน 2,300 หลังคาเรือน
คืออันนี้เป็นฝายเดิมนะฮะเป็นฝายหินทิ้งเดิม เป็นโครงการแรกครับที่เราได้นำรูปแบบนี้ครับนำร่องมาประยุกต์ใช้นะฮะอันนี้จะเป็นงานที่เราได้มาร่วม กับชาวบ้านนะฮะโดยการ ปรับปรุงจากหน้างานนะครับทำให้เกิดประโยชน์ใช้สอยได้เต็มศักยภาพถ้ามีการบำรุงรักษาโดยตลอดนะฮะจะมีอายุการใช้งานประมาณ10 ปี
จริงๆ ต้นน้ำเนี่ยหนองบัวแดงเป็นต้นน้ำฉีดแต่ไม่มีน้ำใช้ แรงเนี่ยแห้งจัดเลยเพราะมันไม่มีที่กักน้ำแต่แล้วก็จริงๆตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็นฝายชะลอน้ำขนาดเล็กเอง เราอยากได้นะครับอยากได้ อ่างหรือเขื่อนที่ใหญ่ที่เกิดเก็บน้ำได้ใช้ตลอดปีอ่ะ
กิจกรรมรวมใจคืนผืนป่ากองทัพภาคที่ 2 จะยังคงขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิทักษ์รักษาผืนป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งและเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มพื้นที่ป่า40%ของประเทศภายใน 10 ปีตามนโยบายของคสช.ในการรักษาผืนป่าให้กับลูกหลานสืบไป ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพมนทิราบำเหน็จพันธ์รายงาน
ช่วงสีสันข่าวในวันนี้นะคะพาคุณ